ช็อตธรรม สารธรรมวันละนิดขอเสนอ บุญกิริยาวัตถุ หมายถึง เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญ โดยปกติแล้วมีด้วยกันสิบประการ แต่ณที่นี้ขอนำเสนอแบบย่อเพื่อให้เข้าใจง่าย ซึ่งมีสามประการด้วยกัน คือ หนึ่ง ทานมัย สอง สีลมัย สาม ภาวนามัย ทานมัย คือการสร้างบุญด้วยการบริจาคทานที่มีองค์ประกอบของทานสมบัติสามประการ คือ วัตถุบริสุทธิ์ คือของที่นำมาให้ได้มาโดยสุจริตไม่ผิดข้อห้าม ผู้ให้บริสุทธิ์ คือเจตนาให้ด้วยความจริงใจไม่ใช่เพื่อหวังผลประโยชน์ ผู้รับบริสุทธิ์ คือเต็มใจรับเป็นผู้สมควรได้รับไม่ใช่ลวงหลอกมาเพื่อรับ ศีลมัย คือการสร้างบุญด้วยการรักษาศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ตามข้อที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาต เช่น การรักษาศีลห้า ศีลแปด ศีลอุโบสถ เป็นต้น ภาวนามัย การสร้างบุญด้วยการเจริญภาวนา หรือการฝึกจิต เช่น การเจริญสมถะ ทำใจให้สงบจากนิวรณ์ การเจริญวิปัสสนา ใช้ปัญญาพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริง อย่าลืมติดตาม ช็อตธรรม สารธรรมวันละนิด เพื่อเสริมชีวิตให้เป็นมงคลนะครับ